สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับอธิบายในเรื่องของการวางแผนการเงินแบบช่วงระยะเวลาและแบบบำนาญนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการอธิบายภาพรวมนะครับส่วนรายละเอียดนะครับให้ไปดูในคลิปย่อยของในนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มจากภาพแรกกันเลยนะครับผมเป็นรูปกระปุกออมสินนะครับผมเป็นการออมแบบช่วงระยะเวลาเราสามารถเลือกระยะเวลาการออมได้นะครับดูทางฝั่งแนวตั้งซ้ายมือนะครับเลือกระยะเวลาการออมได้ตั้งแต่10ปี15ปี20ปี25ปี30ปีนะครับเลือกได้อย่างอิสระเลยครับทุก5ปีนะครับอยากจะเลือกยังไงก็ได้นะครับแต่ฝั่งซ้ายข้อจำกัดคือไม่มีเงินคืนระหว่างทางนะครับผมฝั่งขวาครับข้อดีคือมีเงินคืนระหว่างทางนะครับผมระหว่างปีนั่นเองนะครับผมแต่นะครับจุดที่จะเลือกปีได้นะครับจะมีฟิกนะครับก็คือ15ปี25ปี30ปีนะครับลองไปเลือกดูเอาดูในคลิปย่อยเอาก็แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของทุนการศึกษานะครับก็จะคล้ายๆกับในเรื่องของระยะเวลาการออมเหมือนกันนะครับแต่ผมขอเพิ่มทางฝั่งขวาด้านล่างนะครับในเรื่องของความคุ้มครองนะครับที่เขียนว่าทุกวินาที1ล้านนะครับเริ่มต้นออมเฉลี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่อายุประมาณ30นะครับก็คือปีเดือนละ 1,000 บาทนะครับปีละ 12,000 บาทนะครับมีอะไรขึ้นมาครอบครัวลูกได้ทุนการศึกษา1ล้านบาทครับลองไปดูได้นะครับ อีกรูปแบบของการวางแผนนึงอีกอันนึงนะครับคือยังไม่แน่นอนยังไม่รู้ว่าเราจะแต่งงานเมื่อไหร่ยังไม่รู้ว่านู่นนี่นั่นเมื่อไหร่นะครับแต่เราก็ยังอยากออมไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับอันนี้ผมแนะนำเป็นแบบควบการลงทุนนะครับแบบยืดหยุ่นนะครับดูได้นะครับผมที่เป็นรูปรถยนต์สีแดงนะครับ สุดท้ายครับในเรื่องของการวางแผนเกษียณนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับผมเรียกว่าปักหมุดไว้เลย60นะครับจะรับบำเหน็จหรือรับบำนาญนะครับผมถ้ารับบำเหน็จเรียกว่าเกษมอย่างเกษียณนะครับผมดูด้านบนฝั่งซ้ายมือครับถ้าด้านล่างนะครับเป็นเรื่องบำนาญนะครับผมก็ดูในคลิปอีกทีหนึ่งได้เลยนะครับผมส่วนฝั่งขวามือนะครับผมเรียกว่า15/5อันนี้เหมือนกับว่าหลังจากรับหลังเกษียณแล้วครับยังมีเงินออมอยู่ครับผมยังอยากออมอยู่แล้วก็อยากมีเงินคือทุกปีนะครับก็ดูตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับผมอีกการหนึ่งก็เป็น 25/15 นะครับลองไปดูในคลิปรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สุดท้ายครับข้อควรระวังในการวางแผนนะครับผมก็จะบอกว่าไม่ต้องคิดมากนะครับไม่มีคำว่าดีที่สุดนะครับเพราะความต้องการแล้วก็เวลาของคนเปลี่ยนไปทัศนคติแนวคิดของคนเปลี่ยนไปเอาเป็นว่าวันนี้ที่เราคิดว่ามันดีที่สุดคืออะไรแล้วกันนะครับผมอีก10ปี5ปี15ปีแล้วค่อยมาปรับเปลี่ยนค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งอย่างน้อยนะครับวันนี้เราก็ได้เริ่มในการออมแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นนะครับผมก็ขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับเก็บเงินสำเร็จนะครับผมเก็บเงินในระยะเวลาต่างๆที่เราต้องการนะครับเก็บเงินบำนาญสำเร็จนะครับแล้วก็มีโอกาสช่วยคนอื่นเก็บเงินสำเร็จด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็สามารถสร้างคนอื่นเก็บเงินสำเร็จได้ด้วยก็จะยิ่งดีด้วยเลยนะครับผมก็ดูได้ใน playlist นี้เลยแล้วกันนะครับผมครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ